สวัสดีครับมื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอสสเจ็กสิพาพี่น้องมาเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งหลังการเก็บเกี่ยวข้าวของบ้านโสงแมวนะครับเนาะบ้านผมนี่แหละครับก็คือการปลูกดอกไม้นะครับเนาะ ก็เป็นอาชีพเสริมหลังจากการเกี่ยวข้าวนะครับอันนี้ก็คือป้ายของเพิ่นนี่ ป้ายของเพิ่น เป็นภาษาอังกฤษเบิด อ่านก็บ่ออก ครับ อันนี้ก็ปลูกเพื่อขายในเนาะครับเนาะสิพาเบิ่งครับ เป็นดอกพุทธรักษา อันนี้โลละขายในโลละ700ครับ นี่ครับเป็นแล้ว เป็นหมากแก่แล้วครับนี่ ตัวหมากแก่มันจะออกดำๆเนาะครับนี่ๆๆๆครับ นี่ครับ วันนั้นเราเอาในนี่นะครับไป เก็บไว้ขายเป็นกิโลตอนนี้เป็นกิโลละ700ครับ ดอกพุทธรักษา เจ้าของเพิ่นบ่มาเข้านำเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้าบ่เป็นเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องเพิ่นว่าให้ถ่ายเอาโลด เป็นอาชีพดีกว่าปล่อยให้ นาเราว่างเปล่าเนาะครับเนาะ ปีหน้าปีต่อไปเราก็ในนาเรานี่ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ เพราะว่า เพิ่นอันนั้นแล้ว มันเป็นการสนับสนุนจากเกษตรนะครับเกษตรมาสนับสนุนลงทุนให้ ลงทุนไปจักบาทจักบาทบัดนั้นเราก็ได้หักลบกลบหนี้กัน ได้หักลบกลบหนี้ก็เหลือเท่าใดก็จั่งเป็นเงินเรา คือแบบว่า ลงทุนไป 3,000 ขายได้ 10,000 ก็แสดงว่า เราก็ได้เงิน 7,000 ครับอีก 3,000 ก็ส่งทุนเพิ่นคืนแสดงว่าปีนั้นได้เงิน 7,000 โดยบ่ต้องเสียเงินจักบาทครับคะแนนเฮ็ดได้ ผสมให้มันได้เนาะครับเนาะผสมให้มันได้ ดูแลให้มันได้ เป็นเนาะครับก็เป็นการเป็นอีกอาชีพหนึ่ง ที่ อันดีกว่าปล่อยให้นาเราว่างเปล่าเนาะครับเนาะ เราก็มีรายได้หลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวในไร่ในนา นี่นะครับ ก็ปลูกบ่หลายเนาะครับเนาะ สำหรับปลูกดอกไม้นี่ง่ายครับ นี่ครับ นี่ครับหมากแก่มัน ผู้ใดสนใจสอบถามแนวใดรายละเอียดก็ ลองคอมเมนต์มาเนาะครับว่า สนับสนุนจั่งใดมีสิทธิจั่งใด ลงชื่อลงหยังจั่งใดก็ติดต่อมาครับ โอ้อันนี้ก็ดอกพุทธรักษาครับเนาะ กิโลละ700ครับตัวนี้โลหนึ่ง700 บาท โอ้นี่ครับเหงามันเป็น งาม ออกหลาย ยังสิออกไปเรื่อยๆอยู่ครับ ยังสิออกดอกออกหมากไปเรื่อยๆอยู่ สำหรับการดูแลก็ดูแลเรื่องหนอนครับ อยากมีหนอนครับเพิ่นนี่ อยากมีหนอนยามคืนกะ เอามาแบตเนาะครับเนาะ เอามาแบตมากันเอากันหนอนออกครับ งามงามครับเป็นงาม นี่ เบิดแล้ว ก็จะถ่ายภาพบรรยากาศกันจักหน่อยครับเนาะ เพิ่นก็ปลูกบ่ได้หลายปลูกไร่เดียว พอแต่ว่าได้เป็นอาชีพ เสริมเนาะครับเนาะพอได้เป็นอาชีพเสริมกันครับ ดอกของเขานะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ สนใจปลูก เกษตรเพิ่นรับคืนบ่อั้นครับถ้าแนวปลูกได้ ก็สำหรับคลิป นี้ก็ขอจบไว้เพียงนี้ก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ